สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็มาทำการแกะกล่องรีวิว unbox ตัว Joy Controller ของทางฝั่งปูนินกันสักหน่อยนะครับ กับตัวเกม HOGWARTS Legacy นะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นเลื่อนไปก่อน แต่ตัว Joy Controller นั้นไม่เลื่อนนะครับ โดยตัว Joy Controller ตัวนี้ก็มาจากแบรนด์ของ freaksandgeeks นะครับ ของประเทศฝรั่งเศสเขานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยคุ้นตากับผมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมนั้นค่อนข้างที่จะไปอยู่ในโซนของฝั่งอุปกรณ์เสริมฝั่งเอเชียเรานะครับ แต่อันเนี้ยก็เป็นของทางแบรนด์ทางฝั่งยุโรปเขานะครับ ซึ่ง ราคาค่าตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แพงเวอร์เหมือนกับฝั่งของประเทศญี่ปุ่น หรือว่าแบรนด์จีนบางตัวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบเป็นราคาจริงๆอ่ะมันก็อยู่ที่ประมาณสักสี่สิบ ยูโรนะครับสี่สิบยูโรก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเมื่อมาจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีราคาที่ต้องบวกในเรื่องของกำไร นิดหน่อยนะครับ ก็จะอยู่สักประมาณเกือบๆ สองพัน นะครับที่ผมเห็นอยู่นะครับกับ ร้านค้าในประเทศไทยนะครับ บางร้านที่เอาเข้ามาจำหน่ายนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ภายในตัวกล่องนั้นก็จะมีตัวคู่มือนะครับ การใช้งาน แล้วก็ตัว Joy Controller ที่มีลวดลายของตัวเกม HOGWARTS Legacy เลยนะครับ ตรงตามหน้าปกของตัวเกมเลย ซึ่ง แบรนด์ Freak and Geek นี่นะครับ เขาก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่ ทำออกมาหลายๆลวดลายนะครับ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะ ฮอกวอตส์อย่างเดียวนะครับ เรียกว่าไป co ร่วมกันหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางอนิเมะ แล้วก็ตัว Joy Controller เนี่ยก็ไม่ได้ เจาะจงแต่เฉพาะของฝั่งปูนินนะครับ ของ PlayStation หรือว่าของ Xbox ก็มีเช่นกันนะครับ แต่ว่าที่ความพิเศษของตัวแบรนด์นี้ก็คือเรื่องของตัวน้ำหนักตัว Joy Controller นะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ ขนาดอยู่ในกล่องเนี่ยผมยังงงเลยนะว่าเฮ้ยมันเป็น Joy Controller แบบไร้สายนะอ่าแบบไม่ได้ใช้สายในการเชื่อมต่ออย่างน้อยก็น่าจะมีน้ำหนักอยู่ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนที่ยังอยู่ในกล่องเนี่ยโอ้โหทำไมมันดูเบาโหวงขนาดนั้นนะครับ แต่พอเห็นตัว ตัวจริงนะครับ บวกกับตัวน้ำหนักแล้วอ่ะก็เป็นที่น่าประทับใจเลยแหละ เพราะว่าถ้าใครที่คุ้นชินกับตัวจอย DualSense นะครับ หรือว่า จะเป็นตัวของ Xbox นะครับของ controller เนี่ยก็จะรับรู้ถึงตัวน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ว่ามันเบากว่าแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ และที่เพื่อนๆได้ยินเสียงไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของตัวปุ่มกดต่างๆนะครับ ถ้าถามว่าเสียงมันดังขนาดไหน ผมบอกได้เลยว่ามันเบามากกว่าตัว Joy Controller ของ Xbox ที่ตัวปุ่ม A B X Y แน่นอนครับนะครับ ที่เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ แต่เนี้ยให้อารมณ์ที่นิ่มเหมือนกับ ตัวจอยโปรของตัว Nintendo เลยนะครับ แต่ว่าตัววัสดุที่น่าจะเทียบไม่ได้หรือว่าสู้ไม่ได้ก็คือในเรื่องของตัวตำแหน่งปุ่ม แอล อาร์ นะครับ แอล อาร์ แซด แอล แซด อาร์ เนี่ยที่ดูค่อนข้างดูยวบไปหน่อยนะครับ ดูยวบไปหน่อย แต่จุดเด่นก็คือในเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับอ่ะอันนี้ลืมบอกเพื่อนๆไปว่าเขาแถมสาย ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยนะครับสำหรับเอาไว้ชาร์จ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ด้านหลังของตัวจอยนี้จะมีปุ่มให้เหมือนกับว่าเป็นตัว pair จับสัญญาณนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดค้างไว้ประมาณห้าวินาทีนะครับ ในหน้าค้นหาตัวจอยคอนโทรลเลอร์เนี่ย ก็จะทำการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะครับของ Nintendo Switch นะครับ ถ้าทำการเชื่อมต่อได้เรียบร้อยตัวไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะติดขึ้น ไม่กระพริบนะครับ ค้างเอาไว้ปกติ คราวนี้เราก็จะมาทำการ test กับตัวเกม Never Awake นะครับ เป็นเกมแนว shooting นะครับ ด้านข้าง ซึ่งไอ้ไอ้เจ้าตัว Joy Controller ของ Freak and Geek รุ่นนี้แหละ ที่มันมีในเรื่องของความพิเศษกับตัวน้ำหนักที่มันเบามากจริงๆนะครับ จนทำให้ผมเนี่ย control แบบมือเดียวได้แบบ โอ้โห ไม่เคย ให้ประสบการณ์ในการเล่นตัว Joy Controller ที่เบาได้ขนาดนี้เลยนะ ในความรู้สึกของผมนะครับ มันสามารถเล่นแบบมือเดียวโยกก้านอนาล็อกเนี่ยไปได้อย่าง เคลื่อนไหวได้อย่าง ง่ายนะครับ ได้อย่างง่าย แล้วก็ถ้าใครที่เคยใช้ตัวจอยโปรหรือว่าจะเป็น DualSense นะครับ ในการเล่น ด้วยการแบบต้องยกมือขึ้นแบบนี้นะ แบบไม่ได้วางบนตักหรือว่า วางไว้บนโต๊ะนะครับ แบบยกลอยขึ้นแบบนี้ ตัว Freak and Geek ตัวนี้ น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับในการเล่นเกมแบบอิริยาบถต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ ต้องการความเบาของตัว Joy Controller นะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันเบามากจริงๆ ไอ้ตรงนี้ไม่ได้อวยนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆได้สัมผัสเนี่ยจะต้องแบบว้าวนะครับ ว้าว แล้วก็ตัวปุ่มกดต่างๆเนี่ยก็ ทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละ ดีเลยแหละ แต่ก็มีติแค่ตัวปุ่ม แอล อาร์ แค่นั้นเอง แอล อาร์ แซด แอล แซด อาร์ ที่มันดูแบบยวบไปหน่อยแค่นั้นนะครับ แต่ว่าปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย หรือว่าก้านอนาล็อก หรือว่าจะเป็นตัว D-pad นะครับ ที่เป็นกากบาทเนี่ย ก็ให้อารมณ์ที่แบบกดโยกไปมาเนี่ยติดหนึบนะครับ ติดหนึบเลยนะครับ ก็ หลังจากเล่นตัวเกม Never Awake แล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูตัว ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จอยนี้มันพิเศษกว่าตัวจอยอื่นๆนะครับ นอกจากจะมีราคาที่ถูกกว่าแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวฟังก์ชันเทอร์โบนะครับ ปุ่มเทอร์โบนะครับ ถ้าใครอยู่ในยุคของเครื่องเล่นเกม Family Famicom อะไรแบบนี้คงจะชอบนะครับ กับปุ่มเทอร์โบโดยที่เราไม่ต้องกดให้มันเมื่อยนิ้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่เพื่อนเพื่อนๆกดตัวปุ่มเทอร์โบตรงกลางนะครับ ค้างไว้ แล้วก็เลือกกับปุ่มที่เราต้องการจะให้มันเป็นปุ่มเทอร์โบนะครับโดยตัวเกมนี้ Zelda นะครับ Tears of the Kingdom เดี๋ยวผมจะลองทำการสาธิตในการกระโดดนะครับ ย้ำๆให้เพื่อนๆดู วิธีการป้อนคำสั่งก็เพียงแค่เพื่อนๆกดตัวปุ่มเทอร์โบตรงกลางตัวจอยนะครับ ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็กดพร้อมกับตัว ปุ่มที่เราต้องการจะให้มันเป็นปุ่มเทอร์โบนะครับพร้อมกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมกดปุ่มเทอร์โบกับตัวปุ่ม X นะครับพร้อมกัน หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดย้ำอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการยืนยันนะครับแล้วมันก็จะกระโดดโยงๆแบบนี้อ่า แบบอัตโนมัติเลยนะครับเราก็สามารถจะใช้งาน ตัวปุ่ม X เนี่ยให้กลายเป็นตัวปุ่มกระโดดได้ แบบเทอร์โบนะครับไม่ต้องกดย้ำให้เมื่อยมือนะครับ ส่วนถ้าจะยกเลิกคำสั่งเทอร์โบปุ่มนั้นก็เพียงแค่กดเหมือนเดิมนะครับกดปุ่มเทอร์โบกับปุ่มปุ่ม X อีกครั้งหนึ่งซ้ำอีกรอบก็จะเป็นการยกเลิกนะครับซึ่งเราก็สามารถเซตได้แทบจะทุกปุ่มนะครับจะให้ตัวไหนเป็นเทอร์โบอย่างเช่นอ่าครั้งนี้เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นตัวปุ่มอ่า Y นะครับตัวปุ่ม Y ปุ่มโจมตีนะครับฟันดาบนะครับเราจะได้ไม่ต้องเมื่อยแล้วก็แค่ทำการกดตัวปุ่มเทอร์โบกับปุ่ม Y พร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเพียงเท่านี้ลิงก์เราก็จะ ฟันดาบได้อย่างรัวๆนะครับโดยที่ไม่ต้องกดตัวปุ่ม Y ให้เมื่อยนิ้วนะครับเมื่อยนิ้วนะครับส่วนถ้าจะยกเลิกก็เพียงแค่กดตัวเทอร์โบแล้วก็ปุ่ม Y ย้ำอีกครั้งแค่นั้นเองนะครับก็เป็นวิธีการเซตใช้ค่าตัวปุ่มเทอร์โบที่ง่ายนะครับที่ง่ายมากเลยทีเดียวนะครับที่ง่ายมากเลยทีเดียว และลืมบอกเพื่อนๆไปตัว Joy Controller ตัวไร้สายตัวนี้นะครับก็มีตัวระบบสั่นให้ด้วยนะครับมีมอเตอร์อยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีตัวระบบสั่นนะครับถึงแม้ตัวขนาดจะเบาเดี๋ยว เพื่อนๆลองฟังเสียงกันดูเดี๋ยวผมจะลองไป test กับการใช้งานอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับกับการเชื่อมต่อกับฝั่ง พี ซี นะครับฝั่ง พี ซี นะครับก็เพียงแค่เพื่อนๆกดตัวปุ่มด้านหลังนะครับพร้อมกับตัวปุ่ม X ค้างไว้นะครับ มันจะเป็นการ pair ในโหมดของฝั่ง พี ซี นะครับจะแตกต่างกับฝั่งของ Nintendo ที่กดแค่ตัวปุ่ม pair ด้านหลังค้างไว้อย่างเดียวแต่ตรงเนี้ยต้องกดตัวปุ่ม X พร้อมกันด้วยนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ในฝั่ง พี ซี ได้นะครับโดยเกมที่ผมจะมา test ก็เกมล่าสุดเลยนะครับตัว demo ในตัวระบบ Steam ที่เขาให้ลองเล่นกันกับ Lies of P นะครับ Lies of P Pinocchio นั่นเองนะครับที่ผมเพิ่ง รีวิวไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ เชิญรับชมกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถามว่ามัน delay ไหมนะครับมีการตอบสนองแบบที่เชื่องช้าหรือเปล่าอันนี้บอกเลยนะครับไร้รอยต่อนะครับปกติเลยนะครับเหมือนกับใช้ตัว Joy Controller ของฝั่งอ่า Microsoft หรือว่าจะเป็น DualSense หรือว่า Joy Pro ของ Nintendo ที่เอามาเชื่อมต่อกับในฝั่ง พี ซี นะครับไม่ได้มีการอ่า delay แต่อย่างใดนะครับตัวระบบสั่นเนี่ยบอกได้ตามตรงว่าโอ้โหสั่นได้แบบอ่ารุนแรงเลยนะครับรุนแรงแบบได้เจ้าเจ้าเข้าเลยแหละซึ่งเราก็สามารถปรับระดับของตัวความแรงของตัว การสั่นได้เช่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆถามผมนะครับว่าชอบไหมนะครับกับตัว Joy Controller ตัวนี้ผมบอกว่ามันเซอร์ไพรส์ผมแบบเกินคาดเลยนะครับ เกินคาดเลยแหละว่าผมผมก็ไม่คิดนะครับว่าคุณภาพในของตัวราคาเนี่ยที่ถ้าเราไปเทียบกับแบบราคา Official ของเขาจริงๆนะครับที่ประมาณ สี่สิบ ยูโรเนี่ยก็เหมือนกับประมาณไม่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยมันก็ไม่ได้ น่าจะมีตัวคุณภาพอะไรที่เทียบเท่ากับตัวจอยที่เป็น Official ของทาง Microsoft หรือว่าของ Nintendo หรือว่าจะเป็นของ DualSense อะไรได้นะครับในเรื่องของตัว Feeling การปุ่มกดต่างๆเนี่ยแต่พอมาได้สัมผัสเนี่ยโอ้โหบอกเลยตามตรงว่า อ่า ดีนะครับดีดีกว่าที่ดีกว่าที่คิดนะครับดีกว่าที่คิดดีกว่าที่คิด แต่ถ้าเพื่อนๆถามอีกว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ได้ยาวหรือเปล่าผมก็บอกเพื่อนๆเลยนะครับตั้งแต่ผมแกะ unbox มานะครับที่ไม่ได้ชาร์จไม่ได้อะไรเลยนะแกะออกมาจากกล่องปุ๊บแล้วก็มาทดสอบรีวิวเลยก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆละก็แบตเตอรี่ยังไม่หมดนะครับก็ยังคงใช้งานได้ปกติส่วนถ้าใครจะเสียบชาร์จก็ใช้สาย ยู เอส บี Type C ที่เขาแถมมาให้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้เช่นกันนะครับก็เสียบชาร์จแบบนี้ตัวไฟสถานะ แอล อี ดี ด้านหน้าก็จะติดกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ และลืมบอกเพื่อนๆไปตัวผิวสัมผัสนะครับด้านหน้าเนี่ยที่ผมบอกว่า feeling ในการกดทำให้มันดูดีขึ้นเนี่ยก็เรื่องของตัวผิวสัมผัสแบบ soft touch นะครับที่มันให้ผิวสัมผัสแบบนุ่มๆนะครับดูแบบลื่นมือดีนะครับนิ่มๆนะครับให้ให้ความรู้สึกที่สบายนะครับในกับกับการถือจับส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับพลาสติกซึ่งมันก็ ทำออกมาเพื่อลดจุดกบจุดด้อยแหละนะครับเพราะว่าถ้าถ้าด้านหน้าทำเหมือนกับพลาสติกตัว body ด้านหลังเนี่ยโอ้โหมันดูแบบการสัมผัสนี้แบบดูแบบก้องแก๊งมากไปเลยนะครับแต่ว่าพอด้านหน้าใช้ผิวสัมผัสแบบ soft touch เข้ามาเนี่ยโอ้โหทำให้ดูอ่าดูพรีเมียมขึ้นมาได้นะครับดูดูพรีเมียมขึ้นมาได้และนี่ก็คือสิ่งที่ผมนำมาสรุปและก็ทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับกับตัว Joy Controller Freak and Geek Line HOGWARTS Legacy ตัวนี้นะครับว่ามันจะตอบโจทย์กับการใช้งานของเพื่อนได้มากน้อยเท่าไหร่ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ครอบคลุมในการใช้งานได้ หลากหลายนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่เหนือกว่าตัว Joy Controller ตัว Official ของ ตัวต้นฉบับอีกซะด้วยซ้ำนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองติดต่อสอบถามร้านเกมใกล้ๆบ้านเพื่อนๆดูนะครับว่ามีการนำเข้าเข้ามาจำหน่ายหรือเปล่านะครับส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากันไว้ณที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ